ครับ ผมชื่อนายอภิมงคลอนุยูนสาขานิเทศศาสตร์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรุณพรนาสุข สาขานิเทศศาสตร์ค่ะ
วันนี้พบกับพวกเราสองคนนะครับ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรครับ
วันนี้นะคะ พวกเราก็จะไปสัมภาษณ์นักศึกษาคิดอย่างไรกับ LGBTQ ในปัจจุบันค่ะ นี้นะคะเราก็มาอยู่ตึกคณะวิทยาการจัดการ เดี๋ยวเราเข้าไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตนะคะชื่ออะไรคะมาจากสาขา
อ๋อสวัสดี ชื่อไปครับมาจากคณะวิทยาการสาขานิเทศศาสตร์ครับผม
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ ว่าคิดยังไงกับการเปิดกว้างของ LGBTQ ในปัจจุบัน
อ๋อก็คิดว่าก็ยินดีครับเพราะว่า LGBTQ บางคนเขาก็แบบเก่งในหลายๆเรื่องอย่างที่แบบว่าแต่งหน้าเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยเปิดกว้างแล้วก็ตอนนี้ก็มีสมรสเท่าเทียมแล้วก็ตอนนี้ทุกคนก็เท่าเทียมกันหมดแล้วแล้วก็ LGBTQ ก็สามารถไต่ระดับไประดับโลกในความดังของแต่ละคนได้
ขอคำตอบนะคะ
ตอนนี้อยู่หน้าตึกของแป้งนะครับ ตอนนี้เราไปสัมภาษณ์กันเลยนะครับ ครับ ชื่ออะไรมาจากสาขาอะไร
ชื่อนานายมาจากสาขานิเทศศาสตร์ปีหนึ่ง
คิดยังไงกับการเปิดกว้างของ LGBTQ ในยุคปัจจุบัน
ก็รู้สึกดีมากเลยแล้วก็มีการสมรสเท่าเทียมเข้ามาในสังคมก็รู้สึกว่ามันดีมากเพราะว่า LGBTQ หลายๆคนก็รู้สึกแบบอยากแต่งงานอะไรแบบนี้
ครับ ขอบคุณครับ
นี่นะคะ เราก็มาอยู่ที่บ่อบะบึกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์กันต่อเลยค่ะ นะคะ ชื่ออะไรคะ มาจากคณะอะไรสาขาอะไรคะ
ชื่อชาครับมาจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาภาษาอังกฤษครับ
แล้วคิดยังไงกับการเปิดกว้างของ LGBTQ ในปัจจุบันคะ
ในปัจจุบันล่ะครับมี สามารถมองได้สองแง่มุมนะครับหนึ่งเลยคือด้านของกฎหมายถ้าเรื่องของกฎหมายเนี่ยในปัจจุบันนะครับมีการเปิดกว้างมากขึ้น ตัวอย่างเราจะเห็นได้ใน เช่นของ การที่ มีการอนุมัติเกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับ สมรสเท่าเทียมใช่ไหมครับ ถ้าใน มีสองแง่มุมนะครับในปัจจุบันก็น่าจะมีในด้านของกฎหมายครับในเรื่องของกฎหมายก็จะเป็น มีการเปิดรับกว้างมากขึ้นนะครับในเรื่องของการที่มีการอนุมัติของ กฎหมาย เกี่ยวกับการสมรสเท่าเทียมนะครับ แล้วก็ถ้าในแง่ของสังคมเนี่ย ในยุค generation ของคนรุ่นใหม่อาจจะ มองว่าการ LGBT เนี่ยก็เหมือนแบบคนทั่วไปเหมือนผู้ชายเหมือนผู้หญิงแต่ถ้าในของคนที่ เขาเรียกว่าเป็นหัวโบราณเหรอครับหรือว่าแบบผู้สูงอายุบางคนที่ยังไม่ได้เปิดรับหรือว่ามีการสั่งสอนมาที่แบบไม่ยอมรับในเรื่องของ LGBT อะครับก็จะทำให้เขาเนี่ยไม่เปิดกว้างทางด้านนั้นครับ
ค่ะ
อยู่ที่หน้าตึกทีบังกรนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสัมภาษณ์กันเลยนะครับ ครับ ชื่ออะไรมาจากสาขาอะไรครับ
ชื่อธิตาวิวัฒนาจันทร์ค่ะ มาจากคณะวิทยาการจัดการสาขาการจัดการธุรกิจค่ะ
ครับ คิดยังไงกับการเปิดกว้างของ LGBTQ ครับ ในยุคปัจจุบัน
รู้สึกว่ามันทำให้มีความเท่าเทียมในสังคมมากขึ้นค่ะ ทั้งเรื่องการเรียนการสอนการแต่งกายค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับ ชื่ออะไรมาจากสาขาอะไรครับ
ชื่อนายเกษมศักดิ์สิงห์สินครับ มาจากคณะมนุษยศาสตร์สาขาดนตรีศึกษาครับ
คิดยังไงกับการเปิดกว้างของ LGBTQ ครับ
อ๋อคิดว่าเหมือนเพิ่มความเท่าเทียมครับและการยอมรับในสังคมครับและเป็นการ ให้คนได้ แสดงตัวตนอย่างอิสระ
ครับ ขอบคุณครับ
สัมภาษณ์นะคะก็มีการเห็นได้ว่ามีการเปิดกว้างของ LGBTQ กันมากขึ้นค่ะ แต่ทว่าบางคนแล้วก็มีบางหลายประเทศนะคะ ที่ยังมีการต่อต้านกันอยู่ค่ะ แต่ว่าบางคนนะคะก็มีการสนับสนุนของ LGBTQ กันมากขึ้นค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ ขอจบการสัมภาษณ์เกี่ยวกับ LGBTQ และการเปิดกว้างของ LGBTQ นะครับ ขอบคุณ
ค่ะ